แต่อย่าลืมนะครับ ว่าการเดินทางเยือนมาเลเซียของนายกรัฐมนตรีจีนครั้งนี้ยังมีความร่วมมืออีกหนึ่งเรื่อง ที่เกี่ยวข้องกับไทยโดยตรงเพราะว่าการเดินทางเยือนมาเลเซีย ครั้งนี้ทั้งจีนและมาเลเซียใช้โอกาสนี้ไฟเขียวให้ทุเรียนสดจากมาเลเซียส่งเข้าไปในประเทศจีนได้แล้วครับซึ่งถ้าใครเป็นแฟนรายการเรามาตลอดเราเคยทิ้งประเด็นนี้เอาไว้ตอนที่มีรายงานจากสำนักข่าวซินหัวสื่อทางการจีนที่จับตาการนำเข้าทุเรียนเวียดนามเพราะมองว่าความเสี่ยงที่มาถึงที่ทุเรียนไทยอาจจะต้องถูกจับตานะครับว่าจะมีคู่แข่งคู่เทียบแต่ในตอนนี้ไม่ใช่แค่เวียดนามฟิลิปปินส์แล้วนะครับเพราะว่าจีนไฟเขียวให้ทุเรียนสดจากมาเลเซีย เข้าไปขายในประเทศจีนได้แล้ว ต้องอธิบายแบบนี้ก่อนนะครับว่าพัฒนาการการนำเข้าทุเรียนจากมาเลเซียนั้นต้องย้อนกลับไปในปี 2011 ซึ่งเป็นปีแรกที่จีนไฟเขียวให้ทุเรียนมาเลเซียเข้าไปทำตลาดครับในตอนนั้นเนี่ยทางการจีนไฟเขียวเฉพาะ เนื้อทุเรียนเท่านั้นนะครับจนกระทั่งในปี 2018 ทางการจีนเปิดช่องเพิ่มเติมให้มาเลเซียสามารถส่งออกทุเรียนแช่แข็งเข้าไปยังประเทศจีนได้นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาตลาดทุเรียนมาเลเซียก็เติบโตก้าวกระโดดครับโดยในปี 2018 ซึ่งเป็นปีแรกที่ทุเรียนแช่แข็งมาเลเซียเข้าไปในตลาดจีน มีมูลค่าตลาดตรงนี้170ล้านริงกิตหรือคิดเป็นเงินไทยอยู่ที่ 1,320 ล้านบาทนี่คือปี 2018 อยู่ที่ 1,320 ล้านบาทนะครับแต่ไปดูตัวเลขเมื่อปีที่แล้วครับตลาดทุเรียนแช่แข็งมาเลเซียในจีนเติบโตพุ่งไปถึง 1,200 ล้านริงกิตหรือราว 9,350 ล้านบาทก็คือพุ่งจากปี 2018 ไปถึง 7 เท่าตัวทีเดียว เพราะในตอนนี้มีการเปิดไฟเขียวนำเข้าทุเรียนสดจากมาเลเซียเข้าจีนแล้วเนี่ยก็มีการคาดการณ์นะครับว่าตลาดทุเรียนมาเลเซียจะยิ่งคึกคักมากไปอีกครับมีการคาดการณ์ว่าจะกระตุ้นตัวเลขการค้ามาเลเซียกับจีนด้วยซึ่งในปีที่ผ่านมาอยู่ที่ 98,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือกว่า 3,600,000 ล้านบาทให้เติบโตมากขึ้นปัจจุบันจีนเป็นตลาดที่ใหญ่ที่สุดในมาเลเซียนะครับและเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ปี 2009 โดยมีสัดส่วนอยู่ที่ 17% ของการค้าระหว่างประเทศทั้งหมดของมาเลเซีย อย่างที่บอกว่านี่เป็นการเปิดไฟเขียวทุเรียนสด จากมาเลเซียให้สามารถไปขายที่จีนได้ ในวาระที่จีนกับมาเลเซียครบรอบ 50 ปีในปีนี้นะครับสื่อท้องถิ่นของมาเลเซียตั้งชื่อเลยครับว่าวาระครบรอบความสัมพันธ์มาเลเซียจีน 50 ปีเนี่ย ทั้งสองประเทศได้มีการดำเนินการทางการทูตที่เรียกว่าการทูต ทุเรียน นี่เป็นคำนิยามความสัมพันธ์ 50 ปีมาเลเซียกับจีนนะครับ ว่าเป็นความสัมพันธ์การทูตทุเรียน โดยกระทรวงเกษตรและความมั่นคงทางอาหารของมาเลเซียระบุถึงข่าวการเปิดไฟเขียวทุเรียนสด มาเลเซียเข้าจีน ว่าทางกระทรวงจะสนับสนุนให้อุตสาหกรรมการปลูกทุเรียนในมาเลเซียเติบโตยิ่งขึ้นไปอีกครับ พร้อมระบุว่านี่เป็นโอกาสที่จะสร้างผู้ประกอบการเกี่ยวกับทุเรียนทั่วประเทศได้มากกว่า 63,000 ราย พร้อมทั้งระบุว่าทางการมาเลเซียจะเดินหน้าเพิ่มศักยภาพการส่งออกอาหารที่มาจากภาคการเกษตรและให้การสนับสนุนให้ผู้ประกอบการทุเรียนในมาเลเซียได้รับการรับรองจากทางการจีนเพื่อนำเข้าทุเรียนสดต่อไปนะครับ นี่หมายความว่าอะไรครับ นี่หมายความว่าทุเรียนไทยที่เคยเป็นเจ้าตลาด ในประเทศจีนกำลังจะมีคู่แข่งนะครับ และมาเลเซียไม่ใช่ประเทศแรกที่เป็นคู่แข่งคู่เทียบในตลาดทุเรียนที่ส่งขายไปในประเทศจีนโดยเฉพาะอย่างยิ่งทุเรียนสดนะครับ ถ้าย้อนกลับไปเนี่ยเราก็เคยพูดถึงกรณีที่เวียดนามและฟิลิปปินส์ได้รับไฟเขียวให้นำเข้าทุเรียนสดเข้าไปในจีนได้เช่นกันนะครับ ถ้าย้อนไปดูสถิติที่ Today Biz View เพจข่าวธุรกิจของสำนักข่าว Today รวบรวมเอาไว้เนี่ยจะเห็นข้อมูลชัดเจนเลยนะครับ บอกว่าทุเรียนไทยเนี่ยถือได้ว่ามีคู่แข่งใหม่เข้ามาในตลาดส่งออกไปยังจีนแล้วตั้งแต่ปี 2565 หลักๆเนี่ยก็คือเวียดนามกับฟิลิปปินส์ โดยจีนนั้นยังนำเข้าทุเรียนไทยมากที่สุดอยู่ที่ 920,000 ตันนะครับ ตามมาด้วยเวียดนาม 490,000 ตัน และฟิลิปปินส์ 3,000 ตัน โดยจากข้อมูลสำนักงานที่ปรึกษาการเกษตรต่างประเทศประจำกรุงปักกิ่ง สรุปคู่แข่งคู่เทียบทุเรียนไทยในตลาดจีนตอนนี้ ทุเรียนสดอันดับ 1 ก็คือไทย อันดับ 2 คือเวียดนาม อันดับ 3 คือฟิลิปปินส์ ทุเรียนแช่แข็งอันดับ 1 คือไทย และอันดับ 2 คือมาเลเซีย ถ้าดูเทียบไทยกับเวียดนามจะพบว่าเวียดนามมีสินค้าเกษตรที่ส่งออกไปยังจีน มีทุเรียน มีรังนก มีมันเทศ มีแก้วมังกร ลำไยมะม่วงขนุนแตงโมกล้วยมังคุดลิ้นจี่และเสาวรส ส่วนไทยมีสินค้าเกษตรที่ส่งออกไปยังจีน ก็คือทุเรียน มะพร้าว ลำไย มังคุด ผลไม้แช่แข็ง ลำไยอบแห้ง ส้มโอ สับปะรด มะม่วง และก็เงาะนะครับ ปีนี้คาดกันว่าผลผลิตทุเรียนของไทยทั้งจากภาคตะวันออกและภาคใต้จะลดลงนะครับ ซึ่งเป็นปีที่ผลผลิตลดลงหนักสุดในรอบ 15 ปี สาเหตุจากปัญหาน้ำแล้งฝนน้อยฝนทิ้งช่วง และคาดว่าทั้งปีผลผลิตจะลดถึง 18% ในจังหวะช่วงนี้สื่อเวียดนามก็ได้นำเสนอข่าวครับ บอกว่าเวียดนามถือเป็นผู้ส่งออกทุเรียนรายใหญ่อันดับ 2 ไปจีน รองจากไทยแล้ว โดยการส่งออกทุเรียนของเวียดนามไปยังจีนช่วงเดือนมกราคมถึงเมษายน เพิ่มขึ้น 91% เมื่อเทียบแบบรายปี และน่าสนใจด้วยนะครับว่าตอนนี้เกษตรกรเวียดนามพากันหันมาปลูกทุเรียนส่งออกจีนมากขึ้น เนื่องจากมีรายได้ดี และสนใจการปลูกกาแฟน้อยลงไปเรื่อยๆ ส่วนเกษตรกรไทยคาดว่าปีนี้ภาพรวมรายได้เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนในฤดูปี 2567 นั้น อาจเพิ่มสูงขึ้นเพียง 3% แม้ราคาทุเรียนจะพุ่งสูงถึง 22% ครับ โดยรายได้เกษตรกรภาคตะวันออกอาจเพิ่มขึ้น 4% ขณะที่รายได้เกษตรกรภาคใต้อาจลดลง 8% เป็นรายได้เกษตรกรผู้ปลูกทุเรียนที่ยังไม่หักต้นทุนการผลิตนะครับ โดยมีต้นทุนการผลิตที่สำคัญในการจัดหาน้ำช่วงเอลนีโญ เช่นต้นทุนการซื้อน้ำมารดต้นทุเรียน เครื่องปั๊มน้ำเครื่องสูบน้ำสปริงเกอร์ ค่าน้ำมันเชื้อเพลิงเป็นต้น ซึ่งหากนับรวมต้นทุนการผลิตด้วย ก็จะทำให้รายได้เกษตรกรสุทธิของผู้ปลูกทุเรียนเผชิญกับแรงกดดันมากขึ้น สถานการณ์ภาพรวมทุเรียนไทยในตลาดจีนตอนนี้ เราไม่ใช่เจ้าเดียวในตลาดนะครับ เรามีเวียดนามฟิลิปปินส์ก่อนหน้านี้ และกำลังจะมี มาเลเซียเข้ามาเป็นคู่แข่งคู่เทียบในตลาดทุเรียนจีนเพิ่มเติมด้วยคำถามก็คือในมุมผู้ประกอบการส่งออกทุเรียนส่งออกผลไม้ไปยังประเทศจีน เขามองเรื่องนี้ว่าเป็นเรื่องที่น่ากังวลมากน้อยแค่ไหน ก่อนเข้ารายการเนี่ยผมเพิ่งพูดคุยกับคุณสัญชัยปุรณชัยคีรีนายกสมาคมผู้ค้าและส่งออกผลไม้ไทยถึงเรื่องนี้เลยนะครับ คุณสัญชัยมองว่าการที่จีนไฟเขียวมาเลเซียให้สามารถส่งทุเรียนสดเข้าไปในจีนได้ ไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อไทยถึงขนาดนั้นครับ เพราะว่าฤดูกาลที่ไม่ตรงกับภาคตะวันออกก็จะไปชนกับภาคใต้ ภาคใต้ก็ชนกับภาคใต้แค่เสี้ยวหนึ่งนะครับ แล้วก็จะเป็นช่วงที่ ออกในพื้นที่ 3 จังหวัดภาคใต้เท่านั้นเอง ขณะเดียวกันคุณสัญชัยยังมองด้วยนะครับว่าพื้นที่เพาะปลูกของมาเลเซียยังมีน้อยมากครับ แล้วก็ยังมีสายพันธุ์ของมาเลเซียที่ไม่ตรงกับสายพันธุ์ไทยด้วย ฤดูกาลก็อย่างที่ว่าไปว่าออกเหลื่อมกันไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะเป็นเรื่องที่ยังไม่น่ากังวลเท่าที่ควร ทีเนี้ยผมก็เลยย้อนกลับไปถึงสถานการณ์ทุเรียนไทยในวันที่มีทุเรียนเวียดนามเข้าไปในตลาดจีนด้วยนะครับว่านี่เป็นสถานการณ์ที่มีความเสี่ยงเป็นคู่แข่งคู่เทียบ แล้วก็มีแนวโน้มให้ ทุเรียนไทยมียอดขายลดน้อยถอยลงไปหรือไม่ คุณสัญชัยได้มองแบบนี้นะครับว่าในตอนนี้ทุเรียนเวียดนามยังออกผลเยอะในช่วงที่ทุเรียนภาคตะวันออกของไทยหมดแล้ว แล้วก็อาจจะไปชนกับทุเรียนใต้บ้าง พูดง่ายๆก็คือฤดูการออกของทุเรียนเวียดนามยังเหลื่อม กับฤดูการออกของทุเรียนไทยอยู่ คุณสัญชัยให้ข้อมูลแบบนี้ครับ บอกว่าตอนนี้ทุเรียนเวียดนามเนี่ยจะออกเดือนพฤษภาคม มิถุนายน กรกฎาคม ซึ่งจะเป็นช่วงที่ไปชนกับทุเรียนภาคใต้ เช่นทุเรียนจากชุมพร ทีเนี้ยพอเดือนตุลาก็จะเป็นทุเรียนของ 3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ ที่จะไปชนกับฤดูออก ในพื้นที่การปลูกทุเรียนทางตอนเหนือของเวียดนาม เพราะฉะนั้นเนี่ยทุเรียนไทยกับทุเรียนเวียดนามยังเหลื่อมกันอยู่ ยังไม่ได้รับผลกระทบในตอนนี้ แต่ว่าถ้าเป็นในระยะ 3-5 ปีข้างหน้าเนี่ยนะครับ คุณสัญชัยในฐานะที่เป็นนายกสมาคมผู้ค้าและส่งออกผลไม้ไทยเนี่ยนะครับ ก็ออกมายอมรับว่าในระยะ 3-5 ปีข้างหน้า ทุเรียนไทยอาจเริ่มมีผลกระทบจากกรณีทุเรียนเวียดนาม แต่ถึงอย่างนั้นคุณสัญชัยยังมั่นใจนะครับ ว่าถ้าทุเรียนไทยสามารถรักษาคุณภาพไม่มีข่าวเชิงลบ ประกอบกับความต้องการทุเรียนในตลาดจีนยังสูงแบบที่เป็นอยู่ ทุเรียนไทยก็ยังมีแนวโน้มไปต่อได้ คุณสัญชัยมองว่านี่เป็นเรื่องธรรมดาของการแข่งขันครับ แน่นอนว่าเมื่อมีหลายประเทศส่งออกทุเรียนเข้าจีนได้ ไทยย่อมเสียประโยชน์นะครับ แต่ก็ต้องไม่ลืมว่านี่เป็นการเสียประโยชน์ตามเงื่อนไขทางธุรกิจ เมื่อตอนนี้มีคู่แข่งเกิดขึ้น ตลาดทุเรียนไทย คนไทยที่ประกอบกิจการ ประกอบธุรกิจ ผู้ปลูกทุเรียน ก็ต้องกลับมารักษาคุณภาพตัวเองให้ดีขึ้น เพื่อแข่งกับทุเรียนที่ไปจากชาติอื่นๆ มากกว่าจะมานั่งคิดว่าใครได้เปรียบหรือเสียเปรียบนะครับ นี่ก็เป็นสถานการณ์ที่เกิดขึ้น ผลพวงจากสิ่งที่เกิดขึ้นในอาเซียนในรอบ 24-48 ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ มีทั้งประเด็นที่เป็นสถานการณ์โลก และประเด็นที่เกี่ยวข้องกับไทยโดยตรงครับ
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.